สวัสดีครับผมพินิจบุญเย็นครับ ความสนับสนุนจากประมงอำเภอแล้วก็จังหวัดที่มาสนับสนุนคือเอาป่ามา ให้เลี้ยงคือมีทั้งป่าตะเพียนขาวแล้วก็ปลานิลสองอย่างเลี้ยงมาประมาณสามปีแล้วครับพอดีลูกบ่าวมาส่งเสริมกรมประมงมาขุดเพิ่มที่แรกไปขุดบ่อนี่บ่อเดียวครับที่แรกมันดีกว่าอย่างอื่นอ่ะเรื่องเรื่องป่าคือมันนั้นดีกว่าที่ผ่านผ่านมาดีกว่าทำนาครับอย่างป่านิลคือเอาอาหารให้มันแหลกๆเนาะเหลือนั่นเขาก็เอาธรรมชาติเถื่อฟางแบบจับจับขายไปก็ถ้ามันเหลือก็เรื่องแบบปีหนึ่งมันก็ได้อยู่เป็นหมื่นเหมือนกันละอ๋อป้าไปคนเอาไปขายบนมาฮับฮับก็มีแบบพอขายช่วงที่แล้วศูนย์แมวไข่เปิ่นก็มาฮือก็ได้สองสองพันตัว มีประมาณสักแปดไร่ครับผู้บ่อป่ามี มีเก้าบ่อแล้วก็เอามาแปลงเกษตรเหลือประมาณสี่ไร่แล้วเหลือนั่นเป็นที่บ้านมีปลูกถั่วปลูกพริกปลูกแตงปลูก มะเขือป่านี่ถ้าถ้าเลี้ยงถ้าเฮาสูบน้ำนะเอาใส่เข้าใส่นานะไม่ต้องใส่ปุ๋ยเข้างาม ในบ่อนี่มีป่าป่าหมอสุมพรแล้วนี่ประมงเอาปล่อยนะมีตะเพียนตะเพียนขาว แล้วก็บ่อนั่นมีป่านิล ป่านิลนี่เอามาปล่อยเป็นตกเบ็ดอะเป็นสายครับสายหนึ่งสามร้อยกว่าบาทแต่ละหลังนะ นี่สิบกว่าคนแล้วแต่แต่ป่าป่านักป่าน้อยดีกว่าที่ผ่านผ่านมาดีกว่าทำนาครับ ยังแตะกอนสมัยที่ในหลวงที่บนมาส่งเสริมมันเศรษฐกิจพอเพียงนะนะกระใจมาอยากทำอ่ะตอนนั้นก็ปลูกมดละตีกระถางมันปลูกหรือไม่น้ำปลูกพริกปลูกอย่างนะ
บอกที่ไม่มีก็ไม่เกี่ยวเราสามารถทำเป็นบ่อซีเมนต์ขึ้นได้เนาะ
อืม เออเลย
แต่ถ้าใครสนใจอยากมาดูนี่เรายินดีให้เข้ามาศึกษาเหมือนพวกผมดูไหม
ก็ยินดีเหมือนกันเพื่อก็มาเหมือนกันแต่แต่พอว่านะตอนนั้นตีในในหลวงบอกว่าคนเฮาต้องอุดรูอ่ะคนมีรูรั่ว เพราะว่ารูรั่วคืออย่างถ้าเขาจะกินทั่วเนาะนี่คือรูรั่วของเขาละเขาจะกินป่า ก็คือรูรั่วของเขาละทุกอย่างที่เขาจะกินแตงก็คือรูรั่วของเขาท่านี่ถ้าเขา เลี้ยงป่าปลูกถั่วปลูกพริกเขาอุดรูรั่วของเขาในหลวงมันว่าก็ยังเป็นว่าแต่ รายจ่ายเขาแบบมีอ่ะมีมันนักอ่ะ ถึงวันนี้เขาก็ว่าเหมือนกันยังป้าไปนะแทบจะไม่ได้ซื้ออย่างเนาะ ซื้อกันเนื้อหมูเนี่ย
เหลือรูรั่วที่เป็นหมูที่ยังไม่ได้เลี้ยง
เออเลี้ยงมาได้
อ๋อ
เออรู้
นึกว่าจะอุดรูหมูอยู่จ้ะ
นั่นอึดมือก็บ้าง
จะได้หมุนเวียน
ได้เรียนขายป่าเอาไปซื้อเนื้อหมู
รักๆเลี้ยงไว้กินเหลือค่อยขาย
แล้วรัก เหลือขายบางวันมันก็ได้สองร้อยปลายก็มีบางวันได้เป็นพัน
แสดงว่าทำทำสวนทำอะไรบ่ใช่ว่าจะทำอย่างใดอย่างหนึ่งทำผสมผสาน
ครับ ผสมผสาน